ไม่รู้ก็ถามดิเว้ย ไม่รู้ก็ถามดิเว้ย เฮ้ย เฮ้ย
สวัสดีครับกลับมาพบกันอีกครั้งนะครับกับรายการไม่รู้ก็ถามสิเว้ยนะครับกับผมนะครับนายแมงวันซึ่งวันนี้ผมจะมาพูดถึงป้ายกองโจรนั่นเองนะครับป้ายกองโจรเป็นป้ายไวนิลชนิดหนึ่งนะครับที่ติดตั้งกันตามริมถนนตามทางสัญจรต่างๆนะครับซึ่งป้ายเหล่านี้เนี่ยจะพูดจริงๆแล้วก็ไม่ใช่ป้ายที่ถูกกฎหมายซะทีเดียวนะครับซึ่งป้ายที่ถูกกฎหมายจริงๆแล้วเนี่ยจะต้องทำการขออนุญาตกับทางเทศบาลให้เรียบร้อยซึ่งทางเทศบาลเนี่ยก็จะประทับตาที่ป้ายนะครับแล้วก็เสียภาษีจากนั้นก็คุณจะต้องแจ้งกับทางเทศบาลด้วยว่าป้ายเหล่านี้จะถูกติดตั้งในบริเวณไหนนะครับผมเพราะว่าในปัจจุบันนี้นะครับป้ายเหล่านี้มีการติดตั้งกันโดยแบบไม่ได้ขออนุญาตจึงเรียกกันว่าป้ายกองโจรทำให้ป้ายบางจุดนะครับมีการล้มมีการทำให้เกิดอุบัติเหตุมีการบังวิสัยทัศน์ในการขับขี่สัญจรซึ่งป้ายเหล่านี้นะครับทางเทศบาลเนี่ยก็จะออกเก็บนะครับทุกๆอาทิตย์บ้างทุกๆสามวันบ้างก็แล้วแต่ทางเจ้าหน้าที่เขาจะสะดวกนะครับผมซึ่งบางครั้งเนี่ย ทางเจ้าของกิจการนะครับไม่ว่าจะเป็นโครงการหมู่บ้านหรือโครงการอะไรเนี่ยต้องการจะไปถ่ายป้ายคืนก็ต้องไปเสียเงินค่าปรับแต่ส่วนใหญ่แล้วนะครับไม่ค่อยไม่ค่อยไม่ค่อยจะมีใครเสียค่าปรับกันสักเท่าไหร่คือเก็บได้ก็เก็บไปเลยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยบางโครงการบางป้ายนะครับผมนะตั้งตอนเช้าตอนบ่ายอาจจะถูกเก็บไปแล้วก็ได้นะครับเพราะฉะนั้นก็ไม่ใช่เรื่องแปลกอะไรแต่ถ้าเราเป็นประชาชนธรรมดาถ้าต้องการป้ายเหล่านี้ไปติดฝาบ้านไปติดกันสาดคุณต้องดูให้ดีๆก่อนนะครับว่าป้ายเหล่านี้มีตาประทับอยู่หรือเปล่าเพราะว่าป้ายที่ถูกต้องตามกฎหมายนะครับจะมีการเสียภาษีป้ายอย่างเรียบร้อยกับทางเทศบาลแล้วก็ทางเทศบาลเนี่ยก็จะประทับตายางนะครับผมนะจะเป็นลายเอ่อกราฟิกของทางเทศบาลเนี่ยนะครับบริเวณด้านหน้าหรืออาจจะหลังป้ายก็แล้วแต่ที่ทางเจ้าหน้าที่เขาจะสแตมป์ไว้ให้นะครับซึ่งป้ายเหล่านี้คุณไม่สามารถเก็บได้นะถ้าคุณเก็บถือว่าผิดกฎหมายนะครับ แต่ป้ายเหล่านี้มันจะมีระยะเวลาของมันก็คือติดตั้งได้ประมาณเจ็ดวันติดตั้งได้ประมาณสิบห้าวันอะไรอย่างนี้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดป้ายเหล่านี้ล้มนะครับแล้วเราขับรถไปชนจนให้เกิดอุบัติเหตุเราก็ไปฟ้องร้องค่าเสียหายกับทางโครงการก็อาจจะได้อยู่นะอันนี้ผมก็ไม่รู้นะครับแต่ผมบอกให้รู้ไว้ว่าป้ายเหล่านี้ที่ติดอยู่ตามข้างถนนเนี่ยเขาเรียกว่าป้ายกองโจรนั่นเองนะครับสำหรับวันนี้กันนะครับก็เป็นสาระเรื่องดีๆที่น่ารู้อีกเช่นกันนะครับใครมีสงสัยอยากจะสอบถามก็สามารถเอ่อโพสต์เข้ามาสอบถามกันได้เลยแล้วเดี๋ยวผมจะหาคำตอบให้กับรายการไม่รู้ก็ถามสิวะนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับเอ่อสำหรับครั้งหน้าก็มาเจอกันใหม่นะครับนะครับสวัสดีครับ
ไม่รู้ก็ถามดิเว้ย ไม่รู้ก็ถามดิเว้ย เฮ้ย เฮ้ย